อ่าอันนี้ก็มาต่อ หลังจากเราเปลี่ยนเฟืองเสร็จแล้วเนี่ยครับอันนี้ชุดเดิมๆเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรแบบเดิมๆเลยเราแค่มา มามาเปลี่ยนของที่ชำรุดแล้วก็เปลี่ยนออก แล้วก็เอาอันใหม่มาใส่แทนทีนี้เรา เราเคยทำคลิปเมื่อหลายๆปีก่อนมี มีหลายๆท่าน ถามเข้ามาในทำนองว่า ทฤษฎีที่ผมแนะนำสมาชิกเข้าไป มัวหรือเปล่ามันใช้ได้จริงไหมอะไรประมาณนี้ซึ่งช่วงนั้นน่าจะยุ่งแล้วก็ไม่ได้ทำคลิปอะไรมากมายแต่วันนี้มีโอกาสได้มาทำคลิปให้ดู อันนี้เราจะทำคลิปให้ดูว่า เครื่องยี่สิบนิ้วครับตัวนี้ยี่สิบนิ้วเรา เราทดรอบเพื่อที่จะใช้มอเตอร์สามแรง ไฟสองร้อยยีครับ ปกติแล้วเนี่ย เครื่องสิบสองนิ้วไดนิชิผมก็ใส่สามแรง พอยี่สิบนิ้วก็ผมก็ใส่สามแรง ลูกค้าหลายๆท่านคือหลายๆคนต้องคิดเป็น ทำนองเดียวกันว่า เครื่องทั้งยี่สิบนิ้วใช้มอเตอร์สามแรงมันจะไวแล้วช่างดอมอะไรประมาณนี้ ทีนี้ผมก็เลยเคยอธิบายว่าผมจะทดรอบทดอะไรให้มันใช้ อ่าไม่ไม่ได้เปลืองแรงมอเตอร์อะไรประมาณนี้ครับแต่ทีนี้มีมีคนทักเข้ามา หลายๆคนมากเมื่อปีปีหลายปีก่อน มันมันมัวหรือเปล่าเอยอยากเห็นอะไรประมาณเนี้ยอ่าทีนี้มีโอกาสมาทำให้ดูแล้วก็ ใส่ไข่เขาเนี่ยอย่าอย่าเพิ่งโทร ทีนี้ก็ อันนี้มาให้ดู คือรอบของใบมีดเนี่ยผมจะตั้งไว้อยู่ที่ แปดพัน แปดพัน รอบต่อนาทีครับ แปดพัน รอบต่อนาทีทีนี้ผมมาทดรอบคือใช้มอเตอร์สามแรงครับใช้มอเตอร์สามแรงของมิตซูเหมือนกันทั้งคู่เลยเนี่ยของที่กำลังเตรียมที่จะทดสอบให้ดู ส่วนตัวนี้ผมจะทดรอบโดยที่ให้มาพักตรงนี้ก่อน มาพักตรงนี้ก่อนแล้วค่อยขับขึ้นมาด้านบนครับเพื่อที่ จับแอมดูว่า ระหว่างเราทดรอบแบบนี้ กับใส่มูเล่ใหญ่ๆอย่างนี้ขับขึ้นด้านบนได้ตรง อันไหนจะกินแอมมากกว่ากันอันนี้เราก็เริ่มเลยอันนี้ผมก็ไม่ยังได้ลองแต่นี่ผมมาลองให้ดูเลยอ่ะเปิดเครื่อง โอเคเราจับแอมดู อ่ะปิดได้ เฉลี่ยแล้ว อ่ามันมันทำงานตัวเปล่านะครับโดยที่เราไม่ได้ใส่ไม้อยู่ที่ แปดจุดห้า ครับเดี๋ยวมาต่อตอนที่ผมใส่ ใส่มูเล่ตัวนี้ครับเดี๋ยวตอนนี้ทำทำผมจะคอตัดคลิปไปก่อนแล้วค่อยมาถ่ายต่อช่วงที่ยกมอเตอร์ตัวนี้ขึ้นแล้วก็ใส่สายพานโอเคครับ อ่าโอเค หลังจากที่เรา เราสับเปลี่ยนมอเตอร์ครับ สับเปลี่ยนมอเตอร์โดยที่เราใช้ โดยที่เราใช้เนี่ยครับสายพานขับตรงมาตัวพูเล่พูเล่ที่มาตรงกับตัวใบมีด คือ อ่าสมาชิกอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ ช่างดอมมันมันแตกต่างกันหรือเปล่าไอ้ตรงนี้มูเลใหญ่อันอันเมื่อกี้มูเลเล็กคือตรงคือเราเน้นว่ารอบตัวนี้อยู่ที่ แปดพัน ขบวนการของทดรอบของเราเนี่ยคือใส่มูเลยังไงก็ได้ให้หัวมีดอยู่ที่ แปดพัน ส่วนอันเมื่อกี้เนี่ยใส่มูเลเล็กแต่ว่าขบวนการการทดรอบของมันเพิ่มรอบของมันเนี่ยตัวนี้ก็ยัง แปดพัน เหมือนเดิมทีนี้เรามา จับกระแสแอมโดยที่เราเราเทสใส่ไม้นะครับโอเค เสียบปลั๊กได้เลยเริ่ม อันนี้มาให้ดูครับ เป็ดเป็ดเป็ด โอเค เปลี่ยนเปลี่ยนแคปใหม่แคปมีปัญหา อ่าเสียบเลย เนี่ยครับ อยู่ที่ประมาณเก้าแอมป์ บวกลบไม่เกินสิบแอมป์ ต่างกันประมาณอยู่สองแอมป์ได้ โอเคพอ อันนี้ก็มาให้ดูความแตกต่างกัน ความแตกต่างกันระหว่าง การทดรอบกับการที่เราฉุดตรงนะครับ ก็เห็นชัดเจนต่างกันอยู่ที่เกือบสองแอมป์ ซึ่งมันมีผล สองแอมป์นี่คือมันมีผลเพราะว่าหนึ่ง อันเนี้ยอันเดิมที่เราทดเมื่อเมื่อครั้งแรกนะครับ อันนี้เราทดแค่นิดเดียวเองอันนี้มูเลแค่สี่นิ้ว ถ้าสมมุติเฉยๆนะถ้าเราเพิ่มตัวเนี้ย เป็นห้านิ้วหรือหกนิ้วครับตรงนี้นะ อ่ากระแสแอมมันจะลดลงอีกเยอะเลยแต่ทีนี้เราทดแค่นิดเดียว เนื่องจากว่าอุปกรณ์ของเราอ่ะมัน มันมันบังคับมันเรามีแค่นี้มันมีขีดจำกัดเราไม่สามารถที่ไปหาอุปกรณ์ที่จะทดได้เยอะมากกว่านี้ได้ แต่ถึงแม้ว่าเราทดแค่นิดเดียว มูเลสี่นิ้วกับตัวเนี้ย ขับหากัน ก็ยังเห็น กระแสแอมแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยอยู่ที่ประมาณเกือบสองแอมป์ ซึ่งแต่ละแอมป์เนี่ยมันมีผลต่อการเสียเสียเสียเงินในในการจ่ายค่าไฟฟ้าอยู่แล้ว อันนี้คือมันมันเห็นผลชัดเจนผมก็อยากจะบอกว่ามันมันได้ผลจริงการที่เราทดเพื่อที่จะลดภาระของมอเตอร์นี่ครับ ทีนี้มันเหมาะสำหรับคนที่ ไฟตกไฟอะไรหรือไฟไม่พอแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ เหมาะสำหรับคนที่ ต้องการที่ประหยัดค่าใช้จ่าย เรื่อง ไฟฟ้าเนี้ยคือเวลาใช้ คือเราไม่สนใจอยู่แล้วอยู่แล้วครับแต่เวลาสิ้นเดือนเข้ามาเนี่ยเราจ่ายค่าไฟเราเราเราจะเห็นบิลค่าไฟขึ้นมาเรา เราจะปวดหัวนิดๆเราจะเครียดนิดๆสำหรับคนที่ เปิดกิจการเองอันนี้เราเรามายืนยันว่าการทดรอบลด แรงของมอเตอร์เนี่ยครับ เห็นผลจริงครับ เหมือนที่เรา ถ้าถ้าถ้าคลิปแต่แรกเราเราจับกระแสแล้วก็ตั้งกล้องให้ดูแล้วเมื่อกี้ก็ ไอ้นั้นมัน แปดจุดห้า แปดจุดห้า ลบ เก้าจุด เก้าจุดห้า หนึ่งแอมป์แล้วกันเออต่างกันแค่หนึ่งแอมป์ แต่อันนี้เป็นบทที่เราทดสอบครับมอเตอร์ลูกเดียวกัน กับระหว่างที่เรา ทดกับเราไม่ทด แต่ถ้างานจริงท่านใดสนใจก็ก็มาดูได้ว่า เราทดแบบไหนแต่แต่ถ้าออกงานจริงผมจะเพิ่มรอบตัวนี้ครับ มันจะได้ลด ชัดเจนเลยว่า มันจะได้เห็นผลชัดเจนเลยว่าเออมอเตอร์ไม่ได้ทำงานหนัก คือมอเตอร์ตัวเนี้ยมิตซูตัวเนี้ยมันสเปคมันสิบห้าแอมป์ แล้วมอเอเครื่องตัวเนี้ยมัน มันยี่ยี่สิบนิ้ว เออตอนนี้ถ้าใช้งานจริงอ่ะ ใช้งานจริงเต็มที่อยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดแอมป์ถึงกำลังมอเตอร์มอเตอร์ก็ไม่ได้ทำงานหนักอะไรเลย ไม่ไม่ไม่เกินสิบเอ็ดแอมป์ถ้าอัดเต็มที่นะจากที่ผมเคยทดสอบมา แต่ถ้าเราไม่ได้ทดเราครับตรงเนี้ยมันอัดถึงสิบห้าแอมป์ สิบห้าแอมป์เลยถ้าอัดหนัก แล้วสเปคมอเตอร์สิบห้าอยู่แล้ว มันทำให้มอเตอร์ร้อนได้อายุการใช้งานมันก็เหลือน้อยลงครับ ในเมื่อมันใช้งานเต็ม speed ของมัน อันนี้ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับโอเคครับสวัสดีครับ